นาย
ใช่ ผมเอง
มาที่นี่ได้ไงอ่ะนายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่นายรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ห้องนี้ แล้วนายเห็นอะไรของฉันบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยว ทีละคำถาม ข้อแรก ฉันรู้ได้ไงว่าเธออยู่ที่นี่ก็เธอบอกที่อยู่ของเธอเบอร์ห้องแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ข้อ2เข้ามาในห้องนี้ได้เพราะว่าเธอไม่ได้ล็อกห้อง ข้อ3สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อกี้นี้ฉันจะไม่บอกใคร เพราะว่าฉันไม่สน
แล้วนายต้องการอะไร
ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงต้องตามตอแยฉันนัก ไกเงินแค่10 ล้านน่ะ เธอทำชีวิตฉันพังหมดเลยรู้ไหม
วันไหนอะไร
ก็ที่ตลาดไง ทำอะไรลงไปอะฮะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของฉันก็ฉันเป็นนักล่าเงินรางวัลฉันก็ต้องทำอย่างนั้นสิ
นี่เลยนี่เธอ
จับฉันทำไมอ่ะ ปล่อยนะ
ไม่ปล่อย จนกว่าเธอจะเข้าใจ แล้วก็เลิกตามฉันทันที
ไม่ปล่อยใช่ไหม ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้
เอ๊ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ฉันจับนายได้แล้ว ฉันจะจับนายส่งตำรวจแล้วก็รับเงิน10 ล้าน เมื่อครั้งที่แล้วเป็นเชือกแต่ครั้งนี้เป็นกุญแจมันไม่หมูอย่างครั้งที่แล้วนะในหมา
เฮ้ยเอามาตี เอา
อย่าละมองนะเดี๋ยวตบให้กำหักเลย ในนามของนักล่าเงินรางวัล ฉันจับนายได้แล้ว นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด แต่ทุกสิ่งที่นายพูดจะเป็นหลักฐานในขั้นศาล เป็นไงล่ะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ต้องตามนายต่อไปเข้าใจไหม เข้าใจไหม กินลำบากเลยนะ แต่ก็ดีกว่าปล่อยให้นายหลุดมือไป เอาทำไมไม่กินซะล่ะ เดี๋ยวฉันจะได้จับนายส่งตำรวจ ซื้อว่ากินมาม่าไม่เป็น นี่สมศักดิ์ ไม่ต้องกลัวนะเชื่อง จริงไหมสมศักดิ์ นี่ ไม่ต้องมองลามกเลย
ถ้ากุญแจใส่ในนั้นทำไมเล่า
ของสำคัญน่ะ ก็ต้องใส่ในที่ที่มิดชิดหน่อยดิ แต่ฉันก็รู้ว่านายไม่ทำอะไรรุ่มร่ามหรอก
รู้ได้ไง อ่ะ
เอา
ไปไหนล่ะ
ไปเอาน้ำ
โอ้โห อืม
เพราะฉันรู้ว่าถ้าคุณคิดจะทำจริงๆคุณทำไปนานแล้ว
ก็ไม่แน่นะ
ไม่รู้ดิ สัญชาตญาณมันบอกว่า คุณไม่ทำลายฉันหรอก
แต่เราเองก็เกือบตายกันมาหลายครั้งแล้วนะ
แต่ก็รอดทุกครั้งไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณอยากให้ฉันตายจริงๆคุณไม่ช่วยฉันหรอก อ่ะ
อืม
ฉันเหนียวตัวเลยฉันไปอาบน้ำก่อนนะ เอ้า โอ๊ยแล้วทำยังไงอ่ะฉันเน่าแน่เลยอ่ะ
นี่ จะอาบน้ำก็ต้องถอดก่อนสิ
วันนี้ทำไมลามกอย่างนี้จะให้ฉันมาถอดเสื้อผ้าต่อหน้านายด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้น ผมหมายถึงว่าถอดกุญแจมือก่อนสิคุณจะได้อาบน้ำสะดวกสะดวก ผมไม่หนีหรอกนะ
ไหนก็ฉันจะเชื่อนายเหรอ ฉันเชื่อนะ ว่านายไม่ทำร้ายฉันแต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่านายจะไม่หลอกฉัน
ถ้าอย่างนั้นจะอาบน้ำยังไง
คิดออกแล้ว
นี่คุณคิดได้ไงเนี่ยฮะ
ฉันฉลาดไหมล่ะ
อาบเร็วๆหน่อยนะ เมื่อย
ฉันก็เมื่อยเหมือนกันล่ะยังถูสบู่ไม่เสร็จเลย ลามกอย่าเข้ามานะ
โอ๊ย
ถ้าเข้ามาจะเอาน้ำสาดจริงๆด้วย
สาดมาแล้ว โอ้ย ลื่นน่ะ ทิ้งไปนิดเดียวไม่ลามกหรอกไม่อยากดูเลย
ฉันชอบขึ้นมานั่งบนนี้คนเดียวบ่อยๆ แต่คุณไม่ต้องกลัวหรอกนะ ไม่ค่อยมีใครชอบขึ้นมาหรอก
คุณเองก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกันว่าผมจะหนี เพราะว่ากุญแจก็อยู่กับคุณ และอีกอย่างที่สำคัญ ผมเองก็คงไม่กล้าใส่ชุดแบบนี้ออกไปเดินที่ไหนเหมือนกันนะ
สรุปว่าฉันฉลาดใช่ไหม นี่ฉันอุตส่าห์ให้นายยืมชุดโปรดของฉันเลยนะเนี่ย
ชุดโปรด สงสัยหนุ่มๆให้มาสิ
เสื้อตัวนี้ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว มันให้ฉันบอกว่าแทนตัวมัน ฉันจะได้รู้สึกเหมือนได้รับไออุ่นตลอดเวลา ส่วนผ้าผืนนี้อีกคนนึงให้
โอ้โห คุณนี่เสน่ห์แรงจริงๆเลยนะ
เสน่ห์แรงบ้าอะไรอ่ะ มันซื้อผ้าผืนนี้ให้ฉันแล้วมันก็ชวนฉันไปเที่ยวทะเล แล้วมันก็เบี้ยว แต่ฉันก็ไปคนเดียวแล้วก็นุ่งผ้าผืนนี้ไป แล้วดันไปเจอมันเดินโอบเอวผู้หญิง ผู้หญิงคนนั้นใส่ผ้าลายเดียวกับฉันเลยอ่ะ ชายก็เป็นอย่างนี้อ่ะ ชอบขโมยหัวใจเราไป แล้วก็ไปโยนทิ้งข้างทางเหมือนไม่มีค่าอะไร ชีวิตรักคนจนก็เป็นอย่างนี้ ตายแล้ว ที่ฉันพูดอะไร ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว นายเล่าบ้างสิ ฉันอยากจะรู้ว่าคนรวยๆเขามีชีวิตกันยังไง เล่าให้ฟังหน่อยสิ อย่าอมพุงดิ เฮ้ย
ไปนอนดีกว่านะ ผมง่วงแล้ว
เอา เดี๋ยวสิ ฉันอยากชมวิวอีกนิดนึงอ่ะ นายไม่รู้หรอกว่า เวลาฉันเหนื่อย แล้วฉันมาเห็นอะไรสวยๆงามๆอย่างเงี้ย มันทำให้ฉันสบายใจ
ทางเดินข้างหน้าอาจเจอหนทางที่เราไม่เข้าใจ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกทางไหนฉันก็พร้อมจะไปกับเธอและพร้อมจะเป็นเพื่อนเธอ พร้อมจะเคียงข้างเธอทุกแห่งและไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกล ฉันพร้อมจะไปกับเธอขอให้เธอแน่ใจ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรลำบากแค่ไหนจะเป็นยังไงขอให้เธอมั่นใจว่าไปไหนไปกันเธอจะมีฉันตลอดไป
นายอดทนอีกนิดเดียวนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจับนายส่งตำรวจ เรื่องอะไรจบจบสักที
แล้วคุณก็ได้เงิน10 ล้านไป
ใช่ ฝันของฉันจะได้เป็นจริงสักที ฉันจะเรียนต่อปริญญาโท จะซื้อบ้านให้พ่อให้แม่ให้ย่าอยู่ แต่ต้องเอาเงินไปให้ค่าหมอ เพราะว่านั้นย่าหกล้มตกใจดันพาเข้าโรงพยาบาลเอกชน ตังก็ไม่มี โชคดีที่ได้มาเจอนายเนี่ย แต่นายอย่าคิดทำอะไรใช่ไหม ฉันมีเพื่อนที่แสนดีของฉันชื่อสมศักดิ์ จะคอยคุ้มครองฉันอยู่ แล้วพรุ่งนี้ ก่อนถึงตำรวจฉันขอลายเซ็นนายด้วยนะ มีคนเขาขอเอาไว้ นายนี่โชคดีนะ เป็นฆาตกรแต่ก็ยังมีคนชื่นชอบ หลับแล้วเหรอ หลับง่ายเนอะ ดีจะได้ไม่เหนื่อย Good night ฉันบอกนายแล้วไงว่าสมศักดิ์นะไม่ธรรมดา ไง โดนสมศักดิ์ฟาดหางเขาแล้วเป็นไงอ่ะ
โธ่ผมว่าแค่
ฉวยโอกาส โอกาสของนายหมดแล้ว นอนซะ สมศักดิ์ก็ได้ไม่ต้องใช้กำลังอีก10 ล้าน ไม่ใช่แค่ฝันอีกต่อไปแล้ว นอนหลับสบายจังเลย อากาศก็ดีดี นอนก็ฝันดีด้วย มา
ตายแล้ว แสดงว่าเมื่อคืนฉันโดน ไอ้บ้า ไอ้ฆาตกรโรคจิตไอ้